สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กิกิค่ะ นะคะ วันนี้พาเพื่อนมาเล่นวอลเลย์บอลค่ะ พาเพื่อนมาที่โรงเรียนนะคะ มาเล่นวอลเลย์บอลกันเลย เจ้าของเล่นวอลเลย์บอลบ่เป็นเด้พี่น้องนะคะ ตีวอลเลย์บ่เป็น ฟ้อนเป็นรำเป็นนะคะ แสดงได้อยู่ แต่ให้ตีวอลเลย์เนี่ย ก็ตีเป็นอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ความชอบเรา เราก็เลยเล่นไม่เก่ง ก็เลยไม่กล้าไปเล่นกับเขา มีแต่คนตบแฮงๆค่ะพี่น้อง กิกี้ก็เลยมานั่งเล่นเหงาๆ ถ่าเพิ่นจะตีจนค่ำพู้นค่ะ แต่นี่มันนั่งเหงาๆ ก็เลยคิดพ้อแนว เรื่องหนึ่งเรื่องน้อสิเว้าให้พี่ให้น้องฟังนะคะ มันเป็นเรื่องแต่สมัยก่อน เรื่องตอนเป็นเด็กน้อยค่ะ กิกี้สิเว้าสู่ฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะคะ เรื่องผี ประสบการณ์เรื่องผีของกิกี้ เอาจั่งซี้ดีกว่า ให้มันเป็นสำมะปิมีเรื่องเล่า EP 1 เนี่ย ได้ค่ะ EP 1 นะคะ เพราะว่ากีกี้มีเรื่องเล่าเยอะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เอางี้แล้วกัน เริ่มต้น EP นี้เรื่องที่ 1 เลยนะคะ กีกี้นี่ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ เป็นลูกหล้าเด้ เป็นลูกคนสุดท้องนะคะ ทีนี้เรียนอยู่โรงเรียนบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ทีนี้พอค่ำมานะคะ หน้านา คือยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่กี้ต้องลงไปนอนนาค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้สะดวกสบายคือซุมื้อถนนหนทางอิหยังซี้เนาะ เราก็ต้องลงไปนอนนาจั่งซี้นะคะ ย่างไปเด้พี่น้อง ย่างไปทุ่งนานะคะ ทุกวันทุกวันเลยนะคะ บัดนี้แม่ใหญ่ลาวเว้าให้ฟังว่า ระหว่างนากีกับบ้านกับทางไปมันก็บ่ไกลกันหั้นนะ มันก็สิมีตำนานเรื่องเล่าเรื่องแบบว่าเรื่องบริเวณนั้นว่าหลายคนเจออะไรอย่างงี้นะ ทางผ่านไปนานะ หลายคนน่ะพ้อ ทีนี้มื้อหนึ่ง เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ เลิกเรียนมาเฮาก็จะเล่นกับหมู่ เล่นกับหมู่เพลินไปเพลินไป อ้าว ตะเว็นเริ่มจะตกคล้อยต่ำลงมาแล้ว เริ่มมืดบัดนี้ เอ๊ะ บ่เป็นหยังดอก ค่ำก็ซ่างหัวมันเถาะ ว่าซั่นว่า เฮาก็ย่างไปนา เพื่อจะไปนอนนา พี่น้องเอ้ย มันต้องผ่านตรงโพนนั่น แล้วโพนนั้นก็คือมีหลายๆ เสียงล่ำลือมาว่าตรงนั้นมันจะ อุ้ย ว่ามาขนลุก บรรยากาศมันน่ามากเลยตรงนั้น คือแบบ มันเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่กลางโพน แล้วก็มีต้นไม้น้อยปกคลุมเป็นพุ่ม คือจะว่าน่ากลัวไหมนี่ คือบอกเลยว่า แล้วตอนนั้นมันเป็นพลบค่ำ ใกล้จะมืดค่ำแล้ว บางทีพ่อแม่กิกี้อาจจะคิดว่ากิกี้นอนบ้านกับยายหรือเปล่าจั่งซี้นะ ก็บ่ได้สนใจนะคะ ทีนี้เฮาเนี่ยผัดเล่นเพลิน แต่ว่าก็อยากลงไปนอนนากับพ่อเด้ ย่างลงไป ทีนี้มันเป็นโพนแม่นบ่ล่ะ โพนก็คือจอมปลวกนะคะ จอมปลวกใหญ่ๆ แล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมมืด ลมก็วิววิวมา แล้วเดินคนเดียวไง เป็นเด็กน้อยน่ะ คิดว่า ไปฮอดนี่ คิดในใจว่าถ้ากูได้ยินเสียงแคกเสียงหยังนี่กูแล่นเลย ทีนี้ลมก็พัดวิววิวมา เริ่มมีเสียงกระจ๊อกกระแจ๊ก แบบมันเป็นเสียงแบบเหมือนบรรยากาศเหมือนหนังผีอะ ตาย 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 คือเราประสบการณ์ตอนเด็ก เราเคยดูหนังผีแบบนั้นเนาะ เฮาก็ย้านมานี่ ตาย ตาย กูเจอ พอไปฮอดโพนปั๊บ กั้นใจเด้บัดนี้ กั้นใจ บ่แนม กูจะบ่แนม กูจะบ่แนมโพนเด็ดขาด ถ้ากูแนมไปกูเห็น กูจะเฮ็ดจั่งใดน้อ ทีนี้อะ เสียงพรึบพรึบ เหมือนกับเสียงสะบัดพรึบพรึบอย่างนี้นะ งวกไปปึ๊บ พองวกไปเบิ่งอะ เทอเลออยู่ ขาวโจกโพก ทีนี้ก็ ตาย กูตาย แล่นติละบัดนี้ แล่นไปบักไกลเลย แล่นวิดหันไป เซาแล่นอยู่ เซาเมื่อยแฮง ตาย กูบ่คิดเลย ขาวโจกโพกแบบสะบัดน่ะ ผ้าขาวแล้วแบบยืนอยู่น่ะ แล้วสูงแล้วสะบัดสะบัด คือมันมืดไง มันจะมืดแล้วน่ะ มันสลัวสลัวมองไปก็เห็นแต่สีขาวๆ บ่ได้ทันสังเกตหยัง แล่นอย่างเดียว แล่นเลย เป็นประสบการณ์การเจออะไรที่แบบ คือใจเรามันจดจ่ออะ มันจะเจอ เจอซะเนาะ เจอซะเนาะ เจออีหลีแบบ เป็นประสบการณ์การเจอผีครั้งแรกแล้วแบบ เฮาย้านแฮงเลยค่ะ อุ้ย ว่ามาแล้วขนคิงลุก แล่นเลยบัดนี้ ไปฮอด อีพ่ออีแม่ อุ้ย ย่างผ่านโพนนั่น พ่อก็ตอกย้ำเด้ พ่อแบบว่า คนพ้อหลายเด้นั่น โพนนั่น พ่อก็ว่า ตาย กูพ้อแล้ว กูเจอเนี่ย แม่ก็หัวขวัญเด้ แนวอัน เด็กเจอผีอะ มันจะแบบ มันกลัวเกินเหตุอะ แม่ก็แบบหัวเราะเฮาเนี่ย ตายนี่ พี่น้องเอ้ย นอนนั่น นอนก็บ่หลับ คือเห็นแต่สีมันติดตา นอนบ่หลับ สั่น ขอมหัวขอมหยัง นอนข้างแม่เด้ นอนนาเนาะ นอนติดๆ กันจั่งซี้เนาะ บาดนี้ยามมื้อเช้า บาดนี้กลับบ้านจะไปโรงเรียนเด้ ยามมื้อเช้าต้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็กินข้าวไปโรงเรียน ก็ต้องขึ้นมาหมู่บ้าน ต้องย่างผ่านตรงนั้นอีก เอา ทีนี้ย่างผ่านไป มึงเฮ็ดจั่งใดน้อ กั้นใจคือเก่า บ่อยากแนมแหม ถ้าแนมขึ้นไป ถ้ากูพ้ออีกล่ะ หรือว่า กลางเว็นบ่เป็นหยังดอก ประมาณนี้แหละ คือกลางวันมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากอะเนาะ พอแนมขึ้นไปปุ๊บ เห็นสีขาว เอ้า กูเจอสองรอบบ่นี่ ส่องเบิ่ง แม่งเอ้ย ผู้ใดก็บ่ฮู้เอากระสอบปุ๋ยมาสุบตอไว้ ห่าตำเอ้ย หัวขวัญเจ้าของติละบัดนี้ ย่างฮอดโรงเรียน หัวผู้เดียวติละ หัวอัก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 ไปจนฮอดตั้งแต่นาจนฮอดบ้าน พี่น้องเอ้ย บัดได้แท้แม่นกระสอบสุบอยู่เทิงตอเนาะ ว่าเป็นผี <laughs> ก็เลยสิว่าอดสาฟังนะคะ แต่มันน่ากลัวจริงๆ ตอนเห็นน่ะ นะคะ แล้วไว้เจอกัน เดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ประสบการณ์กี่หลาย เดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังเด้อ ติดตามนะคะ